ดูนอนดูนอนนอนนอน <laughs> มันเขี้ยวว่า อืมอืม อืมอืม ทำไมไม่มานอนในกล่องนี้ล่ะฮะขึ้นมา อืม อืม ขึ้นมาเออนอนไป เนี่ย อืมอืม อืม อืม นี่ก็อยู่นี่ นอนสบายเฉิบ อืม โอ้ยปวดหัวเข่าเด้พี่น้องเลย นอน นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยกินแล้วสบายหลาย นี่น้ำ พี่บาท วันนี้ว่าจะเก็บมุมเก็บบ้าน นี่จ้ะ ยังใช้ได้อยู่ เก็บไว้พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย นอนแบบดัดฟาดเลย อือหือ โอ้โห ดูเขานอนเขาเด็ ดูนอนเขาเด็ อืม อืม เบิ่งคนนอนนะพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็นอน กวนลูกเตือนอีกแล้ว แม่ของเจ้าส้มจุก อ้าว <laughs> ใช้ขาถีบเฉยเลยเฮ้ยถีบแม่ไม่ได้บาปกรรม นี่ก็ลงมาอีกแล้ว <laughs> มันเขี้ยวไอ้ตาเล็กนิดเดียวพี่น้องเอ้ยดูเลย ตาเขาเล็กนิดเดียว อืม สวัสดีเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ อืม ถ่ายแมวนอนให้ดูด้วยวันนี้ อ่ะ อืม นี่ นอนนะพี่น้องดูเลยนอน อืม พี่ดาลอยออกข้างนอก ยังไม่ได้เอาเข้ามา นอนกัน อืม ตื่นมาก็กินนะพี่น้อง อืมเห็นแม่นั่งขึ้นมาแล้ว นะนะ มาถูหลังมาพิงหลังเนี่ยนะ อืม รักมาก อืม มันเขี้ยวจริง อืม รักสุดยอดเลยนะตึ๊ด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 ฟันคมปิดเลยนะนะ แมวอยู่ในนี้นะไม่มีใครกัดแม่นะนอกจากพี่ตาลคนเดียว พี่ตาลนี่จะแงบแม่อย่างเดียวเลย พี่ด้าเห็นพี่ด้าไหมคะ อ่าจามอีกแล้ว โดนอากาศเย็นๆไม่ได้เจ้าเทาเนี่ย เพราะว่าปอดเขาไม่ดีนะจ๊ะพี่น้อง ปอดเขาไอเป็นไข้หวัดนะ เนี่ยเป็นหวัดน้ำมูกไหลเหมือนคนนะพี่น้อง ก็เอายาเขียวให้กิน ยาเขียวผสมในน้ำให้เขากิน นู่นน่ะนอนอยู่นู่นน่ะ <laughs> นอนอยู่ข้างนอกให้เขานอนให้สบายใจพี่น้อง เขาไม่ไปไหนเขาวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละพี่ดา เขาชอบอิสระ ก็ดูกัน รักกันมาก ไม่ใช่แม่ลูกนะลูกเขานอนอยู่นี่นี่นี่ เจ้าส้มจุกนอนอยู่นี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 ่ นี่นี่เจ้าส้มจุก อันนี้เจ้าส้มฉุน นอนนะไอ ไอจามปิดปิดปิด มูกก็ไหลเป็นทางนอนนะนอนนะ อืมอืมอืม ที่โดนหัด ที่โดนหัดลงอ่ะพี่น้อง ตัวใหญ่มาก ทำหมันมาตัวเริ่มนะ นี่ก็ อันนี้ไม่ได้จีบกันเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้รุ่นหลานเขา อันนี้ลูกเขา นี่ ลูกของแม่ใบเงิน ต้มจุก เหลือตัวเดียว อีกตัวหนึ่งก็กลับดาวแมวไปแล้วตั้งแต่เกิด ออกมาสองตัวคู่กัน ตัวนั้นเป็นสีขาว ออกมาเขาก็ไปดาวแมวเลย ไม่แข็งแรงนะพี่น้อง โผล่หน้าออกมาก็ไปเลย สวัสดีเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวก็ ขอปิดคลิปกันนะจ๊ะพี่น้อง ปิดคลิปกับน้องพ่อกันไหมนะจ๊ะเนาะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้จ้ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนได้จ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้ะสวัสดีจ้า